สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับเซลมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โชว์รูมรถยนต์มือสองนะคะ ปากน้ำเกรียงไกรสาขา4นั่นเอง ลูกค้าจ๋าพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe ของมิ้นอยู่นะคะ ได้รับการแจ้งเตือนทุกท่านแน่นอนลูกค้าจ๋าเพราะว่าคันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ที่น้องมิ้นอยากจะรีวิวนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้พี่จ๋าหล่อเลยนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากนะคะสำหรับ Toyota Vigo Champ นะคะ 2.5 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว E นะคะ รุ่นย่อยเขาคือรุ่นตัว E ตัวรองท็อปนั่นเอง กระจังหน้าโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ตาไฟยังไม่มีหมองเลยลูกค้าจ๋าแถมนะคะของแถมของเรานะคะ Mac TE ขอบ 18 เลยลูกค้าจ๋า Mac TE นะคะ Mac ใหม่ยางใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ที่แถมให้คุณลูกค้าเนาะเผื่อพี่ๆท่านใดนะคะที่อยากได้นะคะ หรือสนใจนะคะ ก็สามารถนะคะโทรหาน้องมิ้นได้เลยที่เบอร์ 0993252000 นะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยววันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวมิ้นพาเดินชมนะคะ บริเวณรอบๆคันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูกันบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะคะ ว่ารุ่นนี้ตัวนี้นะคะ ด้านในเนี่ย body เขาออกแบบเป็นแบบไหนเนาะเป็นเบาะหนังหรือเบาะผ้านะคะ สำหรับตัวนี้นะจ๊ะตัวนี้เนี่ยกระจกมองข้างเขาจะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เนาะกระจกมองข้างหุ้มด้วยโครเมียม มือจับโครเมียมด้วยนะคะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะรถล็อก <laughs> มิ้นก็ถือกุญแจมาเนี่ยแต่มิ้นไม่ยอมเปิดเนาะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะจ๊ะที่ให้ลูกค้าไปเนาะ เปิดมาแล้วลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย ตัวปรับกระจกทั้ง4บานนะคะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะ ตัวปรับกระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะคะพวงมาลัยนะคะเขาตกแต่งด้วยสีก้านนะคะ รูปแบบสีก้านแบบนี้พร้อมกับโลโก้สัญลักษณ์ของโตโยต้านั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่จ๋าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะนี่ก็จะเป็นปุ่มคอนโซลเครื่องเสียงเครื่องเล่นวิทยุเนาะ เบาะผ้าสีครีมนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ คอนโซลของเขาเนี่ยตกแต่งด้วยสี two-tone นะคะ ก็คือสีเทากับสีครีมนั่นเองตัดกันเนาะเดี๋ยวน้องมิ้นเปิดให้ดูด้านหลังบ้างนะคะ เป็นรถยนต์4ประตูนะคะ ท่านใดที่มีครอบครัวใหญ่เนาะหรือว่าชอบในเรื่องของการเดินทางนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้บ่อยๆนะคะ มีแนะนำเลยเป็นคันนี้นะคะ บรรทุกทั้งคนบรรทุกทั้งของได้เยอะแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ปี 2012 นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นรถยนต์ปี 2012 นะคะ ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่โทรหาน้องมิ้นโดยตรงนะคะ น้องมิ้นลดให้เลยนะคะ 10,000 บาท ลดราคาไปเลยนะจ๊ะพี่จ๋า10,000 บาทเลยนะคะเหลือขายอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าแต่งทรงจัดส่งมาให้เรียบร้อยสำหรับตัวนี้นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,100 8,200 เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะคะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สำคัญเลยนะคะ ลูกค้านะคะ มินจะเจอคำถามแบบนี้บ่อยมาก ใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่คะน้องมินมีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าฟรีดาวน์นะคะ มินบอกเลยว่าลูกค้าท่านใดที่มาหาน้องมินนะคะฟรีดาวน์นะคะ ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นค่าประกันภัยนะคะ ค่าจัดโอนนะคะ หรืออื่นๆ มินบอกเลยว่ามินฟรีให้ทุกอย่างนะคะ ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ฟรีดาวน์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็โปรอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มินแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า